ไหม
มากิน
เยอะไหม
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้พ่อซื้อปลามาให้เลี้ยงเลี้ยงไหม
เย้
ซื้อปลานิลสักหนึ่งพันตัวนะ จะซื้อกระชังมาใส่เลยเนาะ หนูจะเป็นเกษตรแล้วเหรอ
อืม
ไม่
ป้าดูดูนั่นแม่นาย
หืม
ดูนั่นแม่
คืออะไร
ดูนั่นแม่กินข้าว
เมดหิวข้าวเหรอเมดจะกินปลาเหรอ <laughs> เลี้ยงมันก่อน เย็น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 ให้มันโตอีกนิดก่อน อ่าหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ยังไม่หมดเหรอ เมดหิวเมดเมดหิวปลาเหรอ
เดี๋ยวป้ากิน ป้ากิน แม่กิน ปลาปลา
หมดแล้วเย้ อ่ะเดี๋ยวปีนี้พ่อซื้อ